จ้ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อันนี้ให้แม่แนะนำแหน่จ้ะบ้านของเราชื่อบ้านอิหยังจ้ะแม่
บ้านของเฮาชื่อว่าบ้านยางด่อ หมู่ที่สี่ตำบลเทิดไทย อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เป็นหมู่บ้านนวัตวิถี
ค่ะบ้านเรามีกิจกรรมอิหยังแหน่คะแม่
กิจกรรมที่ ยามมีแขกมา เยี่ยมค่ะ ก็สิมีไปเบิ่งงานเบิ่งไอ้ศูนย์เรียนรู้ค่ะ ที่อยู่ทางไปวัดป่าค่ะ มีฐานฐานศิลป์ศิลปะของหมู่บ้านค่ะ คือโดดเด่นเรื่องศิลปะ แล้วก็ วัดป่าแล้วก็มีฐานปั้นหม้อปั้นเตา ที่สิเข้ามาเที่ยวหมู่บ้านนวัตวิถีของบ้านยางด่อนะคะ เข้ามานี่ก็ก็สิมีการ ต้อนรับ คือมีแสดง รำรำโชว์ต้อนรับแขกค่ะ หลังจากนั้นก็คงจะเป็นอาหาร กินอาหารแล้วก็ไปเบิ่งศูนย์เรียนรู้ค่ะ ศูนย์เรียนรู้สิมีจุดแรกก็คืออยู่อยู่นี่แหละค่ะสิเฮ็ดขนม จุดแรกคือขนม พวกขนม ข้าวเกรียบข้าวเกรียบสมุนไพร จุดที่สองก็คือ ลายลายศิลป์ ฐานที่สามนี่สิเป็นเฮ็ดเรื่องโบสถ์ค่ะ เรื่องโบสถ์เรื่องลายไทยค่ะ แล้วก็ฐานที่สี่ก็คงเป็นวัดป่าโนนสวรรค์ค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวของ สำคัญของหมู่บ้านยางด่อค่ะ ค่ะสำหรับสินค้าของ OTOP นวัตวิถีบ้านยางด่อก็มีถุงผ้าค่ะ รณรงค์ลดโลกร้อน แล้วมีพวงกุญแจ ของที่ระลึก ค่ะ มีหมวก ค่ะ แล้วก็มีพัด พัดโบชัว คือโบสถ์โบสถ์วัดเจดีย์วัดป่าโนนสวรรค์ค่ะ แล้วก็มีที่เด่นๆก็คือข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ ที่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็ข้าว เบอร์รี่อินทรีย์ที่ผลิตเองจาก ด้วยอินทรีย์ไหมค่ะ แล้วก็มีผลิตปุ๋ยอินทรีย์ แล้วมีกระเป๋าผ้า สำหรับใส่ของจุกจิก ค่ะ ถ้าสนใจก็มาเยี่ยมชมแวะซื้อ ได้ค่ะ ก็ขอเชิญทุกท่านเข้ามาเที่ยวได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณหลาย
ค่ะค่ะ